สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับแบงค์เช่นเคยนะคะวันนี้ก็มาทำคลิปนะคะเกี่ยวกับที่แบงค์นะคะไปช็อปนะคะที่เมกาบางนานะคะอาจจะเป็นสินค้าเล็กๆน้อยๆนะคะที่ว่าไปช็อปก็คือเหตุผลเพราะว่านะคะกล้องนะคะ Sony เอ ห้าพันหนึ่ง ของแบงค์เนี่ยตัวเก่านะคะสีขาวเนี่ยได้พังลงแล้วเฮ้ยเหมือนสีมันเข้มขอปรับวิดีโออีกแป๊บหนึ่งนะคะ เข้มไป เข้มไหมโอเคได้อ่ามันค้างนะคะเกิดเหตุการณ์ที่กล้อง Sony เอ ห้าพันหนึ่ง ของแบงค์นะคะมันค้างแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากกดชัตเตอร์แล้วก็ ปิดเครื่องได้อย่างเดียวนะคะแบงค์ก็เลยได้ส่งซ่อมทางศูนย์นะคะทาง Big Camera นะคะก็เขาบอกประมาณเดือนหนึ่งนะคะกว่าจะได้ใช้ก็เลยแบบเฮ้ยนานเกินไปหรือเปล่าแล้วเราช่วงเนี้ยเราอยากจะอัดคลิปได้ไงอยากจะปัดฉิมมัน <laughs> โอ๊ยจะปัดชิมแล้วนะคะก็ต้องหากล้องถ่ายรูปใช่ไหมเออก็ต้องไปหาซื้อกล้องใหม่อีกอะเฮ้ยเปลืองตังค์มากแล้วเราก็ ปิดเทอมเราก็อยากจะอัดคลิปนะคะจากที่ห่างหายไปนานจากนี้ต้องบอกก่อนว่าเออมีคนมาบอกว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้แบงค์ไม่อัดคลิปเลยทำไมพี่แบงค์ไม่อัดคลิปลงเลยเหรอคะเป็นอะไรหรือเปล่ากล้องพังหรืออย่างนู้นอย่างนี้ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าตอนแรกกล้องไม่ได้พังหรอกเพราะว่าเราขี้เกียจด้วยนะคะแล้วก็ช่วงนี้เตรียมเข้ามหาลัยด้วยนะคะแล้วก็ อ่านหนังสือไหมก็ไม่ได้อ่านเนาะ <laughs> ก็ไม่ได้อ่านนะคะส่วนใหญ่ขายของนะคะทั้งวันก็ไม่มีเวลาแล้วตอบตอบไลน์ลูกค้านะคะก็ถึงสี่ถึงห้าทุ่มแล้วมันก็ดึกแล้วนะคะก็เลยไม่ได้มีเวลาอัดคลิปหรือว่า อ่าอัพคลิปลง YouTube เลยนะคะแต่ว่า ช่วงกำลังเขาเรียกตั้งแผนไว้นะคะเพราะว่าปิดเทอมเนี่ยเราก็จะมีเวลามากขึ้นก็เลยคิดว่าปิดเทอมเนี่ยเดี๋ยวเราต้องอัดคลิปแล้วก็ทำคลิปลงเยอะๆนะคะก็อยากจะ สอบถามทุกคนดีกว่าเนาะเออเอาเป็นว่าถ้าใครอยากให้แบงค์ review หรือว่าพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะคอมเมนต์มาได้เลยใต้คลิปนี้เลยนะคะเดี๋ยวแบงค์ก็จะไป list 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 ไว้แล้วก็ไปคิดนะคะว่าจะมา review หรือว่าทำอะไรดีอ่ะแล้วก็แผนอีกอย่างหนึ่งที่ปิดเทอมนะคะแบงค์ก็จะปิดเทอมมหกแล้วนะคะก็ไว้ผมยาวอ่าแล้วก็จะแบบเดี๋ยวทดสอบความกล้าของตัวเองก่อนก็อยากจะแบบจับกล้องนะคะไป review เที่ยวคนเดียวบ้างส่วนใหญ่แบงค์ก็เคยนั่งเครื่องบินคนเดียวไปเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยแบงค์ก็เคยแล้วแต่ว่ายังไม่กล้าที่จะแบบเฮ้ยเอากล้องมาเซลฟี่แล้วก็อัดวิดีโอตัวเองเพราะว่ามันจะดูแบบเฮ้ยคนรอบข้างอ่ะเขา เขาไม่รู้เขาชินหรือเปล่าแต่ว่าเราอ่ะยังไม่ชินกับตัวเองคือ เรายังไม่กล้านะคะยังไม่กล้าพอที่จะแบบเอาเอามาเซลฟี่พูดคนเดียวกับกล้องเนี่ยมันดูตลกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะพยายาม ฝืนความกล้าไอ้ฝืนความกลัวนะคะแล้วก็ฝึกให้ตัวเองกล้ามากขึ้นนะคะเพื่อที่จะเอาคลิปมาลงเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเนาะดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะกล้าหรือเปล่ากล้าทำหรือเปล่าอ่ะมาถึงอีกรอบหนึ่งที่ว่าเออมีข่าวดีมาบอกนะคะเกี่ยวกับการที่แบงค์มีที่เรียนต่อแล้วนะคะตอนแรกก็อย่างที่พูดไปว่าอยากเรียนวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางนะคะของม.พะเยานะคะก็ติดเรียบร้อยแล้วนะคะไปสอบสัมภาษณ์เมื่อถ้าใครติดตามใน Facebook หรือว่า ไอ จี ของแบงค์เนี่ยจะรู้ได้เลยว่าแบงค์ไปสัมภาษณ์มาแล้วแล้วก็ติดแล้วนะคะจ่ายเงินแล้วนะคะสองหมื่น สองหมื่นห้าพันป่ะเออสองหมื่นห้าพันโอเคก็รอ เขาเรียกตัวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ตอนแรกอยากติดมอแม่ฟ้าหลวงแหละ แต่ว่าเราอะยื่นรอบที่หนึ่งไม่ทันแล้วทีเนี้ยจะมารอรอบหนึ่งหรือรอบสองเออรอบสองไม่ทันแล้วเราจะมารอรอบแอดเนี่ยก็กลัวไม่คะแนนเราไม่ถึงอะพูดง่ายๆว่าคะแนนแบงค์คะแนนคะแนนแอดของแบงค์เนี่ยมันน้อยนะคะ ก็คือกลัวไม่ติดถ้าสมมติเราไม่ติดเนี่ยเราก็จะล่องลอยไปเลยไม่มีที่เรียนเลย แล้วก็คณะวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางเนี่ยส่วนใหญ่มีที่ ไม่ใช่ส่วนใหญ่ที่มีที่มราชภัฏพระนครถ้าจำไม่ผิดนะราชภัฏพระนครหนึ่งที่แต่ก็ยังไม่ค่อยบูมเท่าไหร่เนาะแล้วก็มีมอแม่ฟ้าหลวงเนี่ยบูมมากแล้วเรียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มีมอนเรศวรนะคะ แล้วก็มีมอพะเยาแบงค์ได้ติดของมอพะเยาเรียบร้อยแล้วตบมือ เก่งไหมก็เขาใช้เกรดกับ แกด แพดนะคะ ก็ไม่รู้ก็ติดอยู่นะ เออ แล้วก็ถ้าสำหรับน้องๆนะคะ ใครที่อยากเรียนเหมือนแบงค์หรือว่า อยากดูเออชอบการวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางชอบเครื่องสำอางชอบครีมชอบอะไรอย่างเงี้ยก็รีบตั้งใจเรียนนะคะ เพราะว่าจบมาก็ อาชีพดีเหมือนกันนะเออผลิตครีมมีความรู้เกี่ยวกับครีมสามารถเรียนปริญญาโทเอ้ยปริญญาโทต่อได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนเบื้องหลังเกี่ยวกับครีมเลยเออได้ตังค์เยอะนะเว้ยจะบอก แล้วก็ช่วงนี้นะเขาแบบเราก็ต้อง เดี๋ยวนี้ครีมอันตรายมันเยอะเข้าใจไหมเราก็ต้องผลิตครีมที่ดีออกมา เมื่อเราทำผลิตครีมที่ดีแล้วก็มีความรู้เยอะๆเราก็สามารถเรียกเงินเท่าไหร่ก็ได้ <laughs> นั่นเลือกได้อีกนะคะอ่ามาถึงอะไรอีก เออ แล้วกล้องมันพังนะคะ แบงก์ก็เลยได้ไปซื้ออยู่เมกาบางนา ตอนแรกก็เดินเนาะมันมี World Camera นะคะ Zoom Camera Big Camera นะคะ ก็เดินไปเดินมาจนแบบจนล่าสุดท้ายแล้วก็คือ Zoom Camera นะคะ ที่แบงค์ซื้อมานะคะ เป็นกล้อง Sony เอ ห้าพันหนึ่ง กำลังอัดคลิปอยู่นี่นะคะ อยากเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวลองเปิดกล้องให้มันสะท้อนดูเนาะเราจะได้เห็นกัน นี่เห็นไหมอัดอยู่เห็นไหมเห็นไหมเออนะคะ หน้าตาสีดำอย่างนี้เลยนะคะ ก็ตัวนี้ตอนแรกเราก็ดูยี่ห้ออื่นแหละ แต่ว่าสอบถามไปมาแล้วก็ดูข้อมูลในเน็ตแล้ว คือไอตัวตัวก่อนมันพังใช่ไหม เอ ห้าพันหนึ่ง ตัวก่อนมันพังเนี่ยแม็กก็พยายามว่าจะเอา เอ หกพันห้า เอ หกพันห้า เนี่ยคือตัวใหม่ของ Sony เลย แล้วก็ประสิทธิภาพการอัดวิดีโอเนี่ยคือเลิศมาก เออคือแบบเป๊ะทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยการทรงการสั่นแบบต้องไปอ่านสเปคมันเยอะจริงๆ แต่ว่ามันเสียข้อหนึ่งคือ flip มาไม่ได้ก็คือพับจอมาเซลฟี่ไม่ได้ คือจบเลยอะ่ะก็เลยต้องมาอยู่ที่ Sony เอ ห้าพันหนึ่ง นะคะ ตัวนี้เหมือนเดิม โอเค อีกอย่างหนึ่งเรามีเลนส์ของ Sony อีกแล้วด้วย แล้วก็ตอนแรกอยากจะย้ายค่ายไป
พานาโซนิค
อันดับแรกนะคะแบงก์ก็ได้ไปเดินร้านนะคะ Eve and Boy นะคะเป็นร้านเครื่องสำอางที่สาวๆทุกคนต้องเข้านะคะ เพราะว่ารวบรวมเครื่องสำอางที่เยอะมากนะคะแบงก์ก็ได้มาไม่เยอะมากอันดับแรกต้องบอกกันว่าแบงก์ไม่ได้เก่งเรื่องของสำอางไอ้เครื่องสำอาง เพราะว่าคือยังเรายังไม่ได้ผ่านเครื่องสำอางมาเยอะแล้วก็ไม่สามารถบอกว่าอันไหนมันดีกว่าอันไหนได้เนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยว คือพูดง่ายว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแบงค์เรียนได้แต่งหน้าไปโรงเรียนทุกวันเราก็เลยไม่ได้ใช้เครื่องสำอางแบงค์ก็เลยไม่ได้ซื้ออีกอย่างหนึ่งมันก็เปลืองตังค์ด้วยนะคะแต่ว่าช่วงที่เขาเรียกนะ อนาคตนี้ก็ปิดเทอมแล้วเราก็จะอาจจะ ขึ้นมหาลัยแล้วเราก็ต้องแต่งหน้ากันบ้างนะคะเราก็ไปเลือกเลือกซื้อเครื่องสำอางกันวันนี้ก็เลือกซื้อราคาที่แบบพอเหมาะนะคะไม่แพง ก็มีนะคะลิปที่มันลดราคานะคะของ EVEANDBOY นะคะเออตัวนี้นะคะเป็นลิป เอาทีละอันดีกว่าเออได้มาทั้งหมดห้าแท่งนะคะลิปสั้นเนี่ย ลิปเขาเรียกเรียกเรียกเนื้อมันไม่เป็นอีกแหละ เออถ้าใครถ้าแบงค์พูดผิดอะไรก็อย่าดราม่าใต้คลิปนะคะไม่ค่อยความรู้ไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวไปศึกษามาก่อน ค่อยๆทำไปเดี๋ยวความรู้ก็มีเองอะเนาะเออต้องอาศัยประสบการณ์นะคะอันนี้แท่งสั้นนะคะหนึ่งร้อยบาทแล้วก็อันเนี้ยร้อยเก้าสิบเก้านะคะมีโปรโมชั่นอยู่ อันดับแรกมาลองกันก่อนอันนี้ไม่ได้แกะเลยนะ อันนี้เป็น matte นะคะเนื้อ matte ยังไม่ได้ลองเลย ไม่รู้ว่ามันติดทนไหมหรือว่ายังไงนะคะ แต่คนเขาก็ใช้กันเยอะอยู่นะ review บล็อกเกอร์รุ่นพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย คนอื่นเขาก็ใช้กันเยอะอยู่นะ ตัวนี้นะคะเบอร์ยี่สิบสองนะคะ เห็นชัดหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเผื่อใครอยากดูยี่ห้อ โอเคมาลองสีกันนะคะแต่ว่าตรงนั้นก็มีที่รองแล้วแหละ นี่เป็นสีอย่างนี้นะคะแบบ เขาเรียกอะไรเรียกไม่ถูกอะ แต่ว่าในห้องมันจะสว่างหน่อยนะคะเพราะว่าแบงค์เปิดไฟนะคะก็เป็นสีแดงโทนน้ำตาลออกส้มๆหน่อยเนาะอันนี้เบอร์ยี่สิบสองนะคะ คิดว่าทาแล้วมันน่าจะโอเคกับปากตัวเองมากที่สุดเนาะ สามารถทาไปไหนได้มันดูธรรมชาตินะคะ แกะอะ <laughs> โอเคมาถึงนะคะเบอร์นี้เป็นเบอร์ศูนย์สามนะคะ นี่เลย ตัวนี้นี่ตัวนี้ก็จะแดงเข้มๆกว่าเห็นไหมมันจะออกเข้มๆเข้มกว่าแบบแดงเลือดหมูอะไรประมาณนั้นนะคะมีความสีน้ำตาลด้วย เลิศ เอาไว้แต่งหน้าเลยโทนแบบฝรั่งอะไรสายฟงสายฟอร์นะคะฟอดิเออเรียกเรียกผิดแหม ยังไม่อยากจะอัดคลิปถ่ายแต่งหน้าอะไรเพราะเรียกไม่ค่อยถูก <laughs> จำเขามาก็เรียกไม่ค่อยถูกนะคะความรู้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เว้ย แกะไงล่ะนี่อ๋อแกะด้านบน แต่ตัวนี้แบงค์ทาอยู่ก็คือที่ทาอยู่ก็เป็นสี เบอร์ของ สิบหกนะคะเบอร์สิบหกวันนี้ ที่ทาอยู่ มองเห็นหรือเปล่า อันนี้ทาให้ดูเอ้ยใช่ไหมวะกูทาสีอะไรวะไม่ใช่ อ๋อทาเบอร์ยี่สิบเอ็ดเห็นไหมมีความมั่วอีก โป๊ะแตกไหมล่ะ นี่สีนี้ สวยธรรมชาติเดี๋ยวนี้เราก็ต้องทาแบบลิปธรรมชาติกันแล้วนะคะเขาไม่ค่อยได้ที่แบบยิ่งน้ำตาลมาตอนนี้เนาะพี่น้ำตาลนะเนาะเออทำให้เราเราแบบ อยากแต่งโทนนั้นมากขึ้นมันดูธรรมชาตินะคะ นี่จะออกสีส้ม สีส้มแบบหนูหนูชมพูชมพู สีนี้สวยนะ ถ้าทาจริงๆอะ เบอร์อะไร อันนี้เบอร์สิบห้า อ่ะเผื่อใครอยากไปซื้อนะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกอะไรบ้านแถวบ้านแบงค์นะคะ ไม่มีที่ใกล้ๆแบบเป็นร้านเครื่องสำอางเงี้ยถ้าอยู่ใกล้ก็คงจะหมดตังค์เยอะ อ่ะมาถึงตัวที่สองนะคะ เป็น palette นะคะ อายแชโดว์นะคะ ใช่ไหม อ่ะอายแชโดว์นะคะ ของแบงค์เลือกของซิมานานะคะมันอ่านว่าซิมานาใช่ไหม <laughs> คือใช้เครื่องสำอางยังไม่รู้ชื่อยี่ห้อเลย ก็เลือกมาสำหรับแบบแต่งโทนแบบสายฟอร์สายฟอโอ๊ยเรียกผิด แล้วก็แต่งแบบไปโรงเรียนได้ไปมหาลัยได้ โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ แบงค์เลือกของ เอ้ยลืมบอกราคา ตัวนี้ราคาที่เท่าไหร่เอ่ย ดูก่อน อ้าว อันนี้น่าจะร้อยสองร้อยเก้าเก้าหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจอ่ะ คือดูราคาไม่เป็นอ่ะ งง แต่น่าจะสองร้อยเก้าเก้าอันนี้น่าจะร้อยห้าเก้าตัวนี้ก็จะเป็นสีฟุ้งฟริ้งนะคะ มีความสีชมพูมีกากเพชรฟิบฟับฟิบฟับก็ทาตาอยู่ตอนนี้นะคะ กับปัดแก้มนิดนึง โอเค แล้วก็มีอะไรอีก อ๋อ มี contour นะคะที่ได้มา ตัวนี้ นี่ Wet n Wild อ่านว่าอะไรอ่ะ คือใช้เครื่องสำอางเขายังไม่รู้ยี่ห้อเขา Wet n Wild เออ Wet n Wild Mega Glow นะคะ อ๋อ Mega ใช่ไหมตัวนี้ Contour Stick ไอเนี่ยสองร้อยเก้าเก้ามั้ง สิวรรณา อันนี้เก้าเก้า โอ้ยดูไม่ มัน มันไล่ไม่เป็นอ่ะ เออช่างมาเถอะ คือราคาไม่น่าจะเกินสามร้อยแต่ละอันนะคะ ก็เป็น ที่ร้านเครื่องสำอางนะคะ ยี่ห้อบิงบลิงตัวนี้ โอเค เดี๋ยวราคาก็ไปหาซื้อหากันเองนะคะ ถ้าบอกไปแล้วมันจะยิ่งมั่ว โอเค แล้วแบงก์ก็เข้านะคะมินิโซนะคะ เป็นร้านน่าจะแบบเกี่ยวกับของเกาหลีของญี่ปุ่นเนาะ นำเข้าของญี่ปุ่น ก็คือได้น้ำหอมตัวนี้มานะคะ ของมินิโซ กับอะไร กับอันนี้ป่าวะ กับที่ดัดขนตา น้ำหอมตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทคือหอมมากนะคะ เนี่ยดูดู มันกลิ่นอะไรเดี๋ยวอ่านให้ดู มีภาษาไทยไหมล่ะ อ่านไม่ออกอะ อ่านออกอยู่นะแต่กลัวสะกดผิดไงเออเราไลฟ์เราแบบอ่านสดเดี๋ยวก็สะกดผิดอ่ะดูรูปร่างลักษณะก็พอแล้วก็ไปดมกันนะคะไปซื้อตามกันก็ได้ ผมเด้ง หอมมากนะคะกลิ่นลักษณะเดี๋ยวขอดม แม่เป็นคนที่ชอบแบบกลิ่นหอมๆนะคะอันนี้ลักษณะมันจะเหมือนแบบขนมนะคะ แล้วก็ ขนมอุ้ยลิปสติกติด <laughs> ขนมนะคะแล้วก็บวกพวกแบบ เหมือนผลไม้ด้วยเหมือนอุ้ยบวกหลายอย่างอ่ะเหมือนเบอร์รี่ทุกอย่างคือหอมมากนะคะสำหรับคนที่แบบชอบแบบกลิ่นหอมหวานๆแนะนำว่าต้องไปซื้อนะคะราคาถูกด้วยหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะแล้วก็อยู่ที่ห้าสิบมิลลิลิตรต่างกับน้ำหอมที่แบงค์ซื้อมานะคะ สามพันสี่ร้อย ตัวนี้ลืมลืมลืมอันนี้ก็ลืมชื่อกลิ่นเหมือนกันไม่ได้เข้าไปดูอันนี้ซื้ออยู่ดอนเมืองนะคะ ตัวนี้เลย เออมันมีสองกลิ่นนะแต่ว่าปริมาณมันก็คุ้มมารวมหมดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะปริมาณมันก็คุ้มแต่ สามพันสี่ร้อย อันนี้แบรนด์อะไรไม่รู้ก็ลืมแล้ว ตอนแรกก็ว่าจะทำคลิปแล้วก็ไป search หานะคะแบงค์เป็นคนที่ชอบน้ำหอมมาก ตัวนี้ติดทนนานมากนะคะแล้วก็หอมตอนมันแล้วแต่คนเนาะน้ำหอมอ่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ถามว่าฟุ้งไหมตัวนั้นก็คือไม่ค่อยฟุ้งเท่าไหร่นะคะฉีดช่วงแรกเนี่ยอะไรนะฉีดครั้งแรกกลิ่นอาจจะแบบทุกคนอาจจะได้กลิ่นพอไปไปเรื่อยๆอ่ะแต่ว่าการเขาเรียกน้ำหอมมันติดตัวนะคะมันทนจนถึงเย็นนะคะตัวนั้นตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะเมื่อวานลองตอนช่วงประมาณ บ่ายสามบ่ายสองบ่ายสามนะคะ เอ้ยฉีดเดี๋ยวนะนับก่อนบ่ายสองบ่ายสาม ฉีดประมาณเออฉีดประมาณห้าโมงนะคะจนถึงสี่ห้าทุ่มนะคะก็กลิ่นยังติดเสื้ออยู่เลย คือเลิศเหมือนกันเดี๋ยวนะห้าโมงห้าโมงหกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่ม ประมาณน้ำหอมตัวนี้น่าจะประมาณติดประมาณ ห้าถึงหกชั่วโมง เลิศสามารถเติมได้ด้วยระหว่างวันพกไปโอเคมาถึง คือดัดที่ดัดขนตา เท่าไหร่ไม่รู้เท่าไหร่วะ ที่ดัดขนตา เราชื่ออะไรบ้างเนี่ย ไอ บี ที Felix อันนี้ร้อยเก้าเก้าที่ดัดขนตานะคะแล้วก็ เดี๋ยวนะ Good Coat ถ้ามันบอกไม่มันบอกไม่ อีกเลยนะคิดแคป ร้อยเก้าเก้า อันนี้ perfume อ๋อมันบอกไล่ลงมาที่ดัดขนตารู้แล้วรู้วิธีการบอกของมันแล้วมันบอกไล่ลงมาโอเคที่ดัดขนตานะคะหกสิบเก้าบาทแล้วก็มีหมวกตัวนี้นะคะนี่ร้อยเก้าเก้า แล้วก็น้ำหอมร้อยสามเก้าสามอันแล้วก็ได้เข้าของไดโซด้วยนะคะไดโซ ไดโซแบงค์ได้ที่เขียนคิ้วหายไปไหนแล้ว เออเนี่ย ที่เขียนคิ้วกับ กับอะไรวะ กับมาสคาร่ามานะคะก็ใช้ในคลิปแต่งหน้าแล้วที่เขียนคิ้วเขาบอกว่าดีมากก็ แม้เป็นคนที่ยังไม่ได้เคยลองยี่ห้อเขียนคิ้วที่เขียนคิ้วยี่ห้ออะไรยี่ห้อก็ไม่สามารถเปรียบเทียบได้ว่าอันไหนดีที่สุดแต่ถามว่าดีไหมก็เนี่ยเห็นไหมตามภาพนะคะ ใช้ภาพเป็นตัวประกอบโอเค ตอบตามภาพแล้วก็มาสคาร่าคือเลิศนะแต่ว่าเพิ่งจะลองครั้งแรกยังไม่ได้ลองปัดไปแบบไปเที่ยวไปนู่นไปนี่หรือเปล่าว่ามันจะเลอะหรือเป็นแพนด้าไหมแต่ว่าลองไปอ่านในพันทิปแล้วเขาบอกว่าใช้ดีค่ะใช้แล้วขนตายาวไม่เป็นแพนด้าแน่นอนแล้วราคาคือถูกมากไดโซะนะคะหกสิบบาทสองอย่างก็ร้อยยี่สิบโอเคไปเมกะบางนาครั้งนี้ก็ได้เครื่องสำอางมาโอเคพอสมควรนะคะก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเครื่องสำอางที่แบงค์ใช้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะราคาไม่ค่อยแพงมากเนาะอยู่ปานกลางแล้วเราก็ถ้าเรามีเงินเราค่อย อ่าปีนขึ้นไปนะคะ street ตัวเองขึ้นไปนะคะแล้วก็ลองใช้ยี่ห้อแพงๆกันบ้างเดี๋ยวถ้าใช้อะไรก็จะมา review ให้ฟังนะคะ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะเกี่ยวกับคลิปไปเที่ยว เดี๋ยวปิดเทอมนี้นะคะก็จะมีแผนอย่างงู้นอย่างนี้ทำไปเรื่อยนะคะ แล้วก็มาอัปเดตช่องกันช่วงปิดเทอมก็ จะทำคลิปให้เยอะแล้วก็บ่อยที่สุดเพื่อหาตังค์ด้วย <laughs> อยากออกรถนะคะแล้วก็มีอะไรอีก เอออยากลองแบบทำคลิปไปเที่ยวทำคลิปกินอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าแบงค์ไม่ได้มีเพื่อนสนิทหรือว่ามี เอ้ยเคยดูช่องเก๋ไก่ไหมเออเก๋เนาะแฟนตัดคลิปนะคะแล้วแฟนผู้ชายผู้ชายตัดคลิปผู้หญิงก็ไปเที่ยวอย่างงี้เฮ้ยรายได้ดีนะนะแล้ววิวเยอะเยอะมากแล้วก็ยอด sub เยอะมากอยากมีผัว <laughs> อยากมีผัวเหมือนกันนะคะอ่ะโอเค ถ้ามีเพื่อนก็ให้เพื่อนถือกล้องให้อย่างเงี้ยเนาะเออ เก๋ไก่นะคะถ้าอยู่กับเพื่อนก็จะเป็นอีก moment หนึ่งแหกปากเสียงดงเสียงดังไปเรื่อยนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะทุกคนที่ดูคลิปจนจบนะคะมีคนแบบคิดถึงแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปบางคลิปแบงก์อาจจะไร้สาระอย่างงู้นอย่างนี้เนาะมาทักทายกันดีกว่าโอเควันนี้ก็ขนาดพูดยังไร้สาระเลยอะเออเออเหมือนกันนะงงๆโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะทุกคนที่ดูคลิปจนจบ บายถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะคะแต่ว่าก็จะไปคิดอีกทีนึงว่าจะทำหรือเปล่า <laughs> เออมันก็ต้องดูด้วยเนาะว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้
Want what you really, really want.
วันนี้ก็ บ๊ายบา ย
I'll tell you what I want, what I really, really want.
พี่กายสวยไหม
So tell me what you want, what you really, really want. I wanna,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  I wanna really, really, really wanna zig a zig ah.